และโมเชขึ้นไปจากที่ราบทะเลทรายของโมอับไปยังภูเขาเนโบไปยังยอดเขาพิสกาซึ่งอยู่ตรงข้ามกับเยริโคและยาฮูอาทรงแสดงแผ่นดินทั้งหมดของกิเลอาดจนถึงดาน และนัฟทาลีทั้งหมดและแผ่นดินของเอฟราอิม และเมนัชเชแผ่นดินทั้งหมดของยาฮูดาจนถึงทะเลตะวันตก และเนเกบและที่ราบของหุบเขาเยริโคนครแห่งต้นอินทผลัมจนถึงทโซอา และยาฮูอาตรัสกับเขาว่านี่คือแผ่นดินที่เราปฏิญาณแก่อับราฮัมแก่ยิชาก และแก่ยาโคบโดยกล่าวว่า เราจะให้แก่เชื้อสายของเจ้าเราให้เจ้ามองดูด้วยตาของเจ้าแต่เจ้าจะไม่ข้ามไปที่นั่น และโมเชผู้รับใช้ของยาฮูอาสิ้นพระชนม์ที่นั่นในแผ่นดินโมอับตามพระวจนะของยาฮูอา และพระองค์ทรงฝังเขาในหุบเขาในแผ่นดินโมอับตรงข้ามกับเบธเปอร์และไม่มีใครรู้สถานที่ฝังศพของเขาจนถึงวันนี้ และโมเชมีอายุ120 ปีเมื่อเขาสิ้นพระชนม์ตาของเขาไม่มัวและความแข็งแรงของเขาไม่หมดไป และลูกหลานของอิสราเอลร้องไห้เพื่อโมเช ในที่ราบทะเลทรายของโมอับเป็นเวลา30 วันและวันแห่งการร้องไห้และการไว้ทุกข์เพื่อโมเชได้สำเร็จแล้ว และยาฮูชาบุตรชายของนูนเต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งปัญญาเพราะโมเชได้วางมือของเขาบนตัวเขาและลูกหลานของอิสราเอลฟังเขาและกระทำตามที่ยาฮูอาทรงบัญชาโมเช และตั้งแต่นั้นมาไม่มีผู้พยากรณ์คนใดเกิดขึ้นในอิสราเอลเหมือนโมเชผู้ที่ยาฮูอาทรงรู้จักหน้าต่อหน้า สำหรับหมายสำคัญและการมหัศจรรย์ทั้งหมดที่ยาฮูอาทรงส่งเขาไปกระทำในแผ่นดินมิสราอิมต่อหน้าฟาโรห์และต่อหน้าข้าราชการทั้งหมดของเขาและในแผ่นดินทั้งหมดของเขา และสำหรับมือที่แข็งแกร่งนั้นทั้งหมดและการกระทำอันน่าเกรงขามทั้งหมดที่โมเชกระทำต่อหน้าต่อตาของอิสราเอลทั้งหมดของวูป่าด้วยสิ่งเหล่านั้นเขาผลักดันประชาชาติไปยังที่สุดปลายแผ่นดินและพวกเขาคือหมื่นของเอฟราอิม และพวกเขาคือพันของ เมนัชเช